เกษตรเพียงพอละออชีวิตบ้านๆ เป็นลูกผู้ไทยมีมาช้านาน อยู่แบบบ้านๆ อีสานเดิมๆ ช่วยแต่งช่วยเติม ช่วยส่งเสริมเกษตรพอเพียง เรื่องอาหารก็ดังลือเรื่อง ไม่สิ้นเปลือง อยู่แบบสบาย ถักปักเย็บทอก็แบบอีสานผู้ไทยเรียบง่าย วัฒนธรรมปู่ย่าตายายปลูกฝังกันไว้ ไม่ให้ลืมเลือน เหมือนดังภาษาคำผู้ไทยไม่เคยแปรเปลี่ยน รักษาไว้ไม่ให้ลืมเลือน หวังว่าเพื่อนๆ ฟังแล้วเข้าใจ เกษตรเพียงพอ รอช่องนี้ไม่ใหญ่ ฝากเพื่อนช่วยเป็นแรงใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ที บางทีบ้านนี้อาจไปช้าหน่อย เพื่อนๆ จงคอย อย่าใจน้อย ถอยห่างลืมกัน จะแวะไปหา เชื่อมใจผูกสายสัมพันธ์ สัญญาจะไม่แปรผัน ด้วยสายสัมพันธ์ รักนั้นไม่ลืม
ว่าสิกดถ่ายก็แม่นกดลบ นี่เป็นอาหารอีกอาหารหนึ่งเด้อ ผัดหมู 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 มื้องานยายเขายังได้หลายค่ะ ผัดหมี่กระทะใหญ่ ได้ 200 500 ที่เจ้าผัดหมี่กระทะใหญ่น่ะ โอ้ย คักแท้
มาแล้ว เสียงรถ ที่น่าจะต้มต่อ มาแล้วมาแล้ว คนไปซื้อก็มี คนไปซื้อก็ซื้อเอาซื้อเอา
ซื้อคักซื้อแหน่ ใส่ลงไปอิหยังมันสิอร่อยกัน
น้ำตาล
อิหยังมันสิอร่อยก็ใส่ลงไปใส่ลงไป
ตามใจชอบเรา ไปหับได้บาทขึ้นมาแล้วเด้
ทุกอย่าง ผัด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  เสร็จแล้ว
นี่เราซื้อประดับมาให้นะเนี่ยใครจะใส่
โอ้ยไม่ต้องซื้อยืมได้เลย
ผมปลอมก็บานเลย
บุ้ย
โอ้ย อะไรเดี๋ยวป้าจะให้ประมาณนี้ก็เสียบลงไปเลยตรงเนี้ยม้วนขึ้นมา
อะไรอ่ะ
ทำผมแล้วให้เกเสียบให้
ก็ปัดปัดเอา
โอ้จะสวยใหญ่เลยนะเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องไปซื้อแล้วซื้อแต่ส้นสูงอย่างเดียว <laughs> ไปซื้อส้นสูงอย่างเดียว
จะสวยใหญ่แล้ว
ไอ้อึ่งบอกว่าจะพาไปซื้อสารยามันจึงเยอะมันไปคลองอยู่ไม่มีมีแต่คู่
อะไร
รองเท้าส้นสูงใส่
วันนี้แหละไอ้อึ่งบอกจะพาไปเลิกงาน
ไปดูส้นสูงมันไม่มีรองเท้าไงรองเท้านี้ มันที่
ก็ไม่ค่อยได้ซื้อไว้เพราะว่าเก็บไว้แล้วมัน
อย่าไปเก็บอะไรเห็นไหมที่เอาของอาดา
เก็บไว้แล้วพอจะมาใส่รุดแหละ
หลุด ถ้าซื้อเราต้องใส่ประจำไง
ชิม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 
ของป้าที่จะมาซื้อเพราะมันหลุดนั่นแหละหรือว่าเอามาไม่ได้ยางมันออก ก็เลยบอก
แล้วไม่มั่นใจนะเก่าอ่ะเดินเดินไปดู
โอ๊ยอาย